สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Nutthanicha Aree วันนี้จะมาวิเคราะห์ปัญหาของบริษัท True นะคะ หัวข้อที่เราจะวิเคราะห์นะคะมี Contact Diagram Data Flow Diagram Level ศูนย์ แล้วก็ Level หนึ่ง Flowchart Diagram Data Dictionary หัวข้อแรกที่เราจะมาวิเคราะห์คือ Contact Diagram ก่อนอื่นเรามารู้จักกับสัญลักษณ์นะคะ สัญลักษณ์แรกคือผู้ใช้งาน สัญลักษณ์ที่สองคือ processing สัญลักษณ์ที่สามคือ input input คือการนำเข้าข้อมูล สัญลักษณ์ที่สี่ output คือการส่งข้อมูลออกนะคะ อันนี้จะเป็นการวิเคราะห์แบบ Contact Diagram นะคะ เราจะมาเริ่มที่พนักงานดูแลลูกค้า ทางส่วนของพนักงานดูแลลูกค้าจะส่งข้อมูลบุคลากร ข้อมูลเงินเดือน ข้อมูลสวัสดิการ ข้อมูลประกันสังคม ข้อมูลการฝึกอบรมไปยังระบบงานซ่อม ทางระบบงานซ่อมก็จะส่งข้อมูลที่ประมวลผลกลับมาคือข้อมูลประวัติบุคลากร ส่งกลับไปที่พนักงานดูแลลูกค้านะคะ ต่อไปเป็นส่วนผู้ดูแลระบบ ผู้ดูแลระบบก็จะส่งข้อมูลสิทธิการใช้งาน ข้อมูลพื้นฐานของระบบไปยังระบบงานซ่อม ทางระบบงานซ่อมก็จะส่งข้อมูลสรุปการใช้งานกลับมาให้ผู้ดูแลระบบ ต่อไปในส่วนของผู้ใช้บริการการซ่อม ก็จะส่งข้อมูลสินค้าที่ส่งซ่อม ข้อมูลผู้ใช้บริการ ไปยังระบบงานซ่อม ทางระบบงานซ่อม ก็จะส่งข้อมูลการเบิกจ่ายงบซ่อม ข้อมูลรายงานการซ่อมกลับไปให้ผู้ใช้บริการการซ่อมนะคะ หัวข้อต่อไปที่เราจะวิเคราะห์นะคะ คือ Data Flow Diagram ก่อนอื่นเรามารู้จักสัญลักษณ์ก่อนนะคะ สัญลักษณ์แรกก็เป็นผู้ใช้นะคะ สัญลักษณ์ที่สองเป็น Data Store คือคลังเก็บข้อมูลนะคะ แล้วสัญลักษณ์ที่สามก็คือการเข้าออกของข้อมูลนะคะ ส่วนอันที่สี่คือ process คือประมวลผลส่งเข้าออกของข้อมูลนะคะ อันนี้เป็นการวิเคราะห์แบบ Data Flow Diagram Level ศูนย์ นะคะ ส่วนขั้นตอนที่หนึ่ง จัดการข้อมูลการซ่อม ขั้นตอนที่หนึ่งก็ จะส่งข้อมูลระบบงานซ่อมที่ปรับปรุง ไปฝ่ายระบบฐานข้อมูล และส่งข้อมูลประวัติการซ่อมที่ปรับปรุงแล้ว ไป ข้อมูลประวัติการซ่อมคือ ดี หนึ่ง นะคะ แล้วก็ ดี หนึ่ง ก็จะส่งข้อมูลประวัติการซ่อมที่ปรับปรุงกลับมาที่ขั้นตอนที่หนึ่ง แล้วทางฝ่ายระบบฐานข้อมูลก็จะส่งข้อมูลระบบงานซ่อมกลับมา ที่ขั้นตอนที่หนึ่งเช่นเดียวกัน ต่อไปขั้นตอนที่สองจัดการข้อมูลพนักงาน คือ ส่งข้อมูลประวัติพนักงานที่ปรับปรุงแล้วไปที่ ดี สอง และส่งข้อมูลประวัติพนักงานที่ปรับปรุงไปฝ่ายระบบฐานข้อมูล ทางฝ่ายระบบฐานข้อมูลก็จะส่งข้อมูลประวัติพนักงานกลับมา ในขั้นตอนที่สอง และ ดี สอง ก็จะส่งข้อมูลประวัติพนักงานที่ปรับปรุงกลับมาที่ขั้นตอนที่สองเหมือนกัน ต่อไปเป็นขั้นตอนที่สาม ขั้นตอนที่สามคือลงทะเบียนการเข้างาน คือพนักงานนะคะ ก็คือ ทางขั้นตอนที่สามก็จะส่งข้อมูลการลงทะเบียนเข้างานไป ส่วน ดี สาม แล้วส่วน ดี สาม ก็จะรายงานสรุปผล ส่งต่อไปที่ฝ่ายระบบฐานข้อมูล ทาง ดี หนึ่ง ก็ส่งข้อมูลเงินเดือน พนักงานข้อมูลประวัติพนักงานมาที่ ขั้นตอนที่สามด้วยนะคะ ต่อมาเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลแบบ Data Flow Diagram Level หนึ่ง นะคะ ส่วนที่ หนึ่งจุดหนึ่ง คือการนำเข้าข้อมูลใหม่นะคะ ส่วนที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ก็จะส่งข้อมูลการซ่อมที่ปรับปรุงแล้วไปยัง ดี หนึ่ง และส่งข้อมูลการซ่อมที่การซ่อมที่ปรับปรุงไปยังฝ่ายระบบฐานข้อมูล ทาง ดี หนึ่ง ก็จะส่งข้อมูลการซ่อมที่ปรับปรุงกลับมาที่ส่วนที่ หนึ่งจุดหนึ่ง และฝ่ายระบบฐานข้อมูลก็จะส่งข้อมูลการซ่อมกลับมาที่ส่วน หนึ่งจุดหนึ่ง เช่นกันนะคะ ต่อไปเป็นส่วนที่ หนึ่งจุดสอง คือตรวจสอบข้อมูล ส่วนตรวจสอบข้อมูลก็จะส่งข้อมูลการซ่อมที่ค้นพบไปยังฝ่ายระบบฐานข้อมูล และส่งข้อมูลการซ่อมที่ค้นหา ไปที่ ดี หนึ่ง นะคะ ดี หนึ่ง ก็จะส่งข้อมูลการซ่อมที่ค้นหาพบกลับมาตรวจสอบข้อมูลที่ส่วน หนึ่งจุดสอง และฝ่ายระบบฐานข้อมูล ก็จะส่งข้อมูลการซ่อมที่ค้นหากลับมาที่ฝ่ายตรวจสอบข้อมูล ส่วนที่ หนึ่งจุดสาม ปรับปรุงข้อมูล ก็จะส่งข้อมูลการซ่อมที่ปรับปรุงแล้วไปยัง ดี หนึ่ง นะคะ แล้วก็ส่งข้อมูลการซ่อมที่ปรับปรุงไปฝ่ายระบบฐานข้อมูล ทางฝ่ายระบบฐานข้อมูลก็จะส่งข้อมูลการซ่อมกลับมาที่ หนึ่งจุดสาม และส่วนที่ ดี หนึ่ง ก็จะส่งข้อมูลการซ่อมที่ปรับปรุงกลับมาส่วนที่ หนึ่งจุดสาม เช่นกันนะคะต่อไปเป็นการวิเคราะห์ Flowchart Diagram นะคะ ขั้นตอนแรกเราก็เริ่มต้นที่ Start นะคะ ต่อไปขั้นตอนต่อไปก็คือเราก็ใส่ User พร้อมรหัสผ่าน ระบบก็จะทำการตรวจสอบรหัสผ่าน ถ้าผ่าน ถ้าผ่านระบบก็จะไปขั้นตอนต่อไป แต่ถ้าไม่ผ่านระบบก็จะส่งข้อมูลกลับไปที่ขั้นตอนให้ใส่ User และรหัสอีกรอบนะคะ ถ้าผ่านก็ไปขั้นตอนการเลือกการซ่อมนะคะ มันก็จะแบ่งเป็นข้อมูลรายละเอียดสินค้าและข้อมูลการซ่อม ต่อไปก็ตรงที่เป็นวงกลมคือศูนย์รวมของข้อมูลนะคะ แล้วก็ทำการทำการกรอกข้อมูลการซ่อมนะคะ แล้วก็ก็จะส่งข้อมูลไปยังไปตรวจสอบและยืนยันการสั่งซ่อมนะคะ เมื่อยืนยันแล้วก็ทางระบบก็จะบันทึกข้อมูลและรายงานสรุปการสรุปผลการซ่อม แล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนนะคะอันนี้เป็น Data Dictionary ก็จะแบ่งเป็น ในตารางก็จะแบ่งเป็น ห้า ช่องนะคะ ช่องแรกก็จะบอกชื่อ ชื่อข้อมูลต่างๆที่เรา ที่เรากำหนดนะคะ ช่องที่สองก็เป็นชนิดของข้อมูล ช่องที่สามก็กำหนดค่าของข้อมูลว่าจะให้มันมีกี่ตัวอะไรอย่างงี้นะคะ ช่องที่สี่ null ก็ทุกช่องก็จะเป็น not null นะคะ ช่องที่ห้าก็จะเป็นบอกว่าแต่ละช่องมันคืออะไรนะคะ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ